เที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไปไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel
สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมนะกลับมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วในบรรยากาศของการท่องเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่นะครับด้านหลังของเรานี่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตาดีนะฮะคลองแม่ข่าในช่วงของคลองแม่ข่าละแกงนะครับผมที่เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ทุกคนมานี่ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของการลอยกระทงเนี่ยบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะที่บริเวณคลองแม่ข่าละแกงตรงนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคึกคักแค่ไหนนะครับตามไปชมในคลิปเลยเย้ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ คลองแม่ข่านะครับนะคลองแม่ข่าละแกงนะเป็นคลองแม่ข่าที่ได้รับการปรับปรุงสวยงามมา 2-3 ปีแล้วล่ะนะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอิน ก็ไม่ใหม่มากแล้วล่ะ <laughs> สำหรับเมืองเชียงใหม่นะที่หลายๆคนก็ต้องมานะครับนะก็เป็นจุดเช็คอินที่เรานำเอาคลองแม่ข่าเนี่ยนะมาปรับปรุงแล้วก็ทำทางเดินอะไรอย่างเงี้ยสวยงามแล้วช่วงนี้นะก็ ยี่เป็งนะครับหรือวันลอยกระทงเนี่ยในคลองก็มีการเอาน้องเนี่ยโลมานะประดับประดากันนะ สวยงามแล้วก็บรรยากาศของการท่องเที่ยววันนี้ ฝนมันตกพี่ซอง หัวค่ำมันฝนตกนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะกว่านี้แต่วันนี้ก็ถือว่า ด้วยสายตาแล้วเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับช่วงนี้มันเพิ่งหัวค่ำนะประมาณ6 โมง นิดๆนะครับผม แต่มันมืดเร็วนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเข้าฤดูหนาวแล้วล่ะแต่ว่าน้องฝนก็ยังรักเชียงใหม่อยู่ <laughs> ยังไม่ไปนะครับ นี่ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงประมาณสะพานกลางๆสะพานตรงนู้นนะ ให้ชมบรรยากาศของการท่องเที่ยวคลองแม่ข่านะครับ ในช่วงวันลอยกระทงเลยนะ นี่ความจริงในคลองเนี่ยเขาก็มีท่าให้ลอยได้นะ แต่ว่า ยังมีคนมาลอยอยู่นะแต่ว่า มันจะลอยลงไปยังไงท่าสูงเหมือนกันนะเนี่ย เนาะก็มีนักท่องเที่ยวจะมาลอยอยู่แต่มันจะยื่นลงไปยังไงมันท่านี้มันค่อนข้างสูงเหมือนกัน เนาะก็เนี่ยนะครับบรรยากาศภายในคลองแม่ข่าอุ้ยสะพานเขายังไม่เปิดไฟอ่ะพี่ซอง ฝนมันตกเขาก็เลยไม่กล้าเปิดหรือกลัวไฟมันช็อตหรือไง นะ นี่นะครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพตอนที่สะพานมันเปิดไฟนะสวยมาก แต่ตอนนี้คือแบบ ปิดไว้ แต่ว่าในคลองอ่ะเปิดไฟน้องๆเนี่ยมีเต่าด้วยทุกคน นี่นะบรรยากาศของสีสัน บริเวณคลองแม่ข่าตอนนี้ฝนก็ยังป๊อแปะป๊อแปะมาอยู่ น้องก็ไม่หยุดสักทีนะครับ เนี่ยเมื่อวานนี้หยุดไปพักหนึ่ง นะแล้วช่วงเช้าวันนี้ก็ไม่ตกแล้วก็มาตกช่วงเย็น เหมือนแบบพักสะสมพลังไว้แล้วก็กลับมาตกอีกแล้วนี่นะครับ ก็จะมีเป็นร้านค้าขายของขายอะไรเนี่ยเนาะนี่ร้านอาหารนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยตรงมุมเนี้ยทุกคน
สวยนะ
นี่มันนั่งชิลเนี่ยลูกค้าเต็มร้านเลย นี่นะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองนะและด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้าน feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย ครัวริมคลองเนี่ยนะครับก็มีขายของขายอะไร พี่ซองจะกินอะไรไหม เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะ นี่ มีหลายอย่างเลยให้ขายให้ซื้อทานนะครับผม นี่ บรรยากาศ เนี่ยนะก็จะมีการประดับน้องๆเนี่ยอยู่ในน้ำ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ร้านนี้ก็อร่อยนี่ ร้านขายของพวกปิ้งย่างหม่าล่าเนี่ยนะครับ อร่อยตรงนี้เราก็แวะมากินบ่อยๆนะครับ บรรยากาศ ของแม่ข่า นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่นะครับถ้าฝนไม่ตกน่าจะดีกว่านี้
ถ้าฝนไม่ตกคนมันน่าจะเยอะ
<laughs> นั่นแหละอันนี้
ทะลักอะ
ฝนมันตกนะครับแล้วก็ตรงท่าแพก็มีกิจกรรม นะในวันนี้ตรงลานข่วงประตูท่าแพแล้วก็ ซุ้มอุโมงค์ไฟนะครับก็จะมีการแสดง อุโมงค์ไฟในช่วงทุ่มครึ่งกับ3 ทุ่ม นะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเพิ่มรอบหรือเปล่านะแต่ที่เรารับข้อมูลมาก็คือทุ่มครึ่งและ3 ทุ่มนะครับมีการแสดงอุโมงค์ไฟอยู่2ช่วงด้วยกัน โอ้สะพานไม่เปิดไฟอ่ะเสียดายมากเลย ความจริงอ่ะถ้าเปิดอ่ะมันสวยมากเลยนะ ดูสิ เขาไม่เปิดไฟแต่มีการประดับโคมไฟอยู่นะครับแต่ไม่เปิด วันก่อนสักอาทิตย์ที่แล้วเรามา เปิดนะครับแต่เขายังทำไม่เสร็จ แต่วันลอยกระทงดันไม่เปิด <laughs> ก็ไม่เข้าใจ นี่นะแล้วตรงนี้โอ้ยเขาทำอะไรกัน นี่อ๋อนี่ไงเป็นท่าลอยกระทงนะครับ
อ๋อเขามีไม้ให้นี่
นะ อ๋อเขามีไม้ <laughs> เขามีไม้ให้สาวลงไปแล้วก็ลงไปลอยนะก็เป็นสีสัน ภูมิปัญญานะเพราะว่า ท่าน้ำมันสูงจากน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะก็ เป็นเหมือนแบบกระด้งอ่ะใส่แล้วก็ลอยลงไปใช่นี่นะบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาเดินจริงๆมันจะมีทางเดินไปอีกประมาณ หลายร้อยเมตรอยู่ แต่ว่าเราเอาพอประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผม นี่บรรยากาศนะนักท่องเที่ยวก็มารอลอยกระทง แล้วก็มีกระทงขายอยู่ เยอะแยะเลยนะฮะ อย่างเงี้ยสวยๆเลย40 บาทนะครับ ทุกคน เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็มีกระทงสีเหลืองๆนี่กระทงนะครับ สวยงาม เนี่ยทำไมเขาไม่เปิดไฟ วันนี้เขาไม่เปิดไฟเหรอครับ
กำลังบอกช่างอยู่ค่ะ
อ๋อเพราะทุกทีถ้าเปิดแล้วมันจะสวย <laughs> นี่นะครับ โอเค นี่ ตรงนี้เป็นจุดลอยกระทงนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มารอลอยอยู่ แล้วตรงนี้น้ำมันจะไหลไม่เชี่ยวมากนะครับ ก็จะลอยกันได้สบายๆ อ๋อ มันเป็นฝาตะแกรงพัดลมทุกคน ด้านหน้าตะแกรงพัดลมอ่ะ แล้วก็เอามาต่อไม้ แล้วก็ให้สาวลงไป ลอยกระทงกัน เก๋ๆ นี่นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้สิ่งของภายในบ้าน นี่เนาะ เป็นบรรยากาศของคนมารอ มัน
ถามชาวบ้านเขาบอกว่าไฟมันอาจจะช็อต
อ๋อ ไฟช็อตนะครับ
ใช่เขาก็เลยรอช่างมาอยู่
อ๋อก็เลยไม่ติดอ๋อ รอช่างมาซ่อมดีแล้วครับ เพื่อความปลอดภัย นี่มันเป็น ตะแกรงพัดลมอ่ะ
โอ
พี่ซอง
้
ตะแกรงหน้าพัดลมแล้วก็เอากระทงวางต่อไม้ลงไปนะครับ โอ้ แล้วก็นี่แหละเป็นภูมิปัญญา โอเคนะครับก็ข้ามสะพานไป สะพานไฟช็อตนะครับทุกคน นี่เนาะ เพราะว่าฝนมันตกอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เตรียมการมาเพื่อที่จะเจอฝน ติดต่อกันหลายวันขนาดนี้จริงๆมันสวยนะ ดูสิ เดี๋ยวใส่รูปไปให้ดูนะครับ นี่นะ แล้วก็บนสะพานก็จะค่อนข้างลื่นนิดนึง นี่ แล้วตรงนั้นก็กำลังลอยกระทงกันอยู่ เนี่ยนะ ประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน นี่ แล้วก็กระทงน้อยกำลัง ลอยไปนะครับ ในคลองแม่ข่า ก็จะมีการเล่นจุดพลุจุดอะไรกันละนะครับผม นะในบรรยากาศตรงนี้นะครับ ที่เอามาฝากกัน ไปเดี๋ยวเดินขากลับกัน บนสะพานก็ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับผมนะ แล้วก็น้องๆมาแสดงคาราโอเกะกันละ นะ ก็เป็นการหารายได้ระหว่าง การเรียนนะครับผม นี่ นะก็มีร้านแฮปปี้ดิงตรงนี้ด้วย แล้วก็มีขายตุ๊กตานะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมา ฝนตกก็ไม่ยั่น <laughs> นี่นะ บรรยากาศของแม่ข่าเดี๋ยวเดินย้อนกลับไป ตรงด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับผม นะแล้วก็ น่าจะประมาณหนึ่งนะครับนี่บรรยากาศของคลองแม่ข่าสวยๆเลย นะฮะ แล้วก็เป็น บรรยากาศ ชิลๆนะครับเงียบๆหน่อยนะก็จะไม่มีเสียงเพลงเสียงอะไรที่ดังรบกวนมากนะครับ นะ ฝนตกโปรยตลอดเลยตอนนี้ เมื่อไหร่จะหยุดก็ไม่รู้ <laughs> มุมนี้นะครับ ที่ช่วงหนึ่งเขาก็ขนานนามว่าเป็นโอตารุเมืองไทยเนี่ยนะมันก็คล้ายๆนะครับผม feel ถ้ามาตอนหนาวๆเนี่ยที่ยังไม่มีฝนเนี่ยนะ ฟินมากนะครับลุงเล็กก็บางทีก็ชอบมา นั่งทิ้งตัวนะครับผม เนี่ยนั่งทิ้งตัวดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนะแล้วก็นั่งชมบรรยากาศไปอุ้ยมันได้ feel มากนะครับ นี่เนาะอันนี้ก็เป็น มุมหนึ่งนะครับที่มีการจัดงานลอยกระทงนะครับผม ของเชียงใหม่นี่ตรงนี้ก็มีโอเด้งขาย เนี่ยนะเขาก็จะทำร้านให้ feel สอดคล้องกับ ญี่ปุ่นนิดๆนะออกกลิ่นอายนะฮะกลิ่นอายญี่ปุ่นผสมผสานกันไปนะครับผม นะบ้านเราก็เปิดรับ ทุกวัฒนธรรมแหละนะ <laughs> นี่เชียงใหม่ก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปเมืองเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ นะก็จะมีความหลากหลาย ทางวัฒนธรรมอยู่ที่นี่ นี่ตรงนี้ ใช้อันนี้
ไม่
ใช้ไอ้ที่ตะแกรงกองเนี่ยเอาไว้ลอยกระทง <laughs> เข้าใจคิด ดีนะน่ารักมากมีความหลากหลาย <laughs> นี่คนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก นี่นะมองย้อนกลับไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ ชิลมาก คลองแม่ข่า เสียดายสะพาน ไฟช็อต <laughs> ต้องรอช่างมาซ่อมก่อนนะครับ คือเปิดก็อันตรายแหละดีแล้วล่ะที่ปิดนะครับ เพราะฝนตกเฉอะแฉะตลอดเลยตอนนี้ นะก็เดินย้อนกลับไป นั่นก็เป็นบรรยากาศประมาณหนึ่งที่เรามาฝากนะครับตอนนี้ก็เราเดินย้อนกลับไปเมื่อกี้เราเดินฝั่งตรงนู้นนะอันนี้ก็เดินย้อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ให้ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยนะครับผม ตรงบริเวณนี้ในอดีต ก็จะเป็น คลองที่มีน้ำเน่าเนี่ยเขาจะมีนิทรรศการให้ชมนะการพัฒนาครั้งแรกคือยังไงเงี้ยมันจะเป็นน้ำเน่าแบบนี้มีความ รกๆรุงรังกันหน่อยนะ ก็มีการเข้ามาพัฒนาพื้นที่จนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในปัจจุบันเนี่ยนะ ก็มาชมกันได้ คือเป็นจุดเริ่มต้นแหละ เป็นบริเวณนี้นะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ ทำการพัฒนาคลองที่ เสื่อมโทรมนะครับ ให้กลับมาสวยงามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ส่วนในบางช่วง ในช่วงที่น้ำมันนิ่งๆอ่ะบางทีมันก็จะ มีกลิ่นมีอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าเป็นการทำได้ดีมากๆแล้วล่ะนะจากสภาพเดิมที่เรา ได้เคยเห็นนะครับผม <laughs> มาเก็บภาพ <laughs> นี่นะ เนี่ยพอดีเจอเพื่อนนะครับผมนะ เจอโออะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปต่อ เนี่ยก็ใกล้จะถึงจุดแรกที่เราเดินมาแล้วนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็จะเป็นประมาณหนึ่งนะครับ พี่ซองหันมา say hello <laughs> เนี่ยสวยงามมากวิวข้างหลังของพี่ซองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณหนึ่งนะครับ บรรยากาศของการท่องเที่ยวบริเวณคลองแม่ข่าละแกงนะฮะต้องวงเล็บด้วยว่าละแกงเพราะคลองแม่ข่ามันยาวมากเหมือนกันนะถ้าพูดรวมทั้งคลองแม่ข่าบางจุดมันก็ยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะส่วนคลองแม่ข่าละแกงเนี่ยได้รับการปรับปรุงสวยงามแล้วนะก็นะครับเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับ เดี๋ยว เราก็จะไปเก็บบรรยากาศที่ท่าแพกับจุดอื่นให้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับคลิปหน้าเป็นไหนต่อก็ฝากติดตามครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย